สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของมายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะสำหรับวันนี้มายก็มีรถหล่อๆเท่ๆมารีวิวให้กับลูกค้าดูอีกแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นของคุณพี่เอนะคะ เดี๋ยวเดินทางนะคะมารับที่โชว์รูมนะคะ รถที่พี่เอเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Ford Ranger XLT เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูง มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาราคา 857,000 บาท ในรุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 92,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนิวตันเมตร ในรุ่นนี้จะมีถึง 6 สีให้กับลูกค้าเลือก จะมีสีดำ สีขาว สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีแดง และก็สีน้ำเงิน ชุดตกแต่งในวันนี้ก็อย่างที่ไมค์บอกในไลฟ์สไตล์ออฟโรดโหดๆดุๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะที่ชิ้นงานด้านบนกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็จะเลือกเป็นตัวสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตใหญ่ ๆ แบบนี้เลย จะทำเป็นสี two-tone เป็นสีดำเงาตัดด้วยดำด้าน และลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวม้านะคะ เป็นสีดำเงา ใส่ในส่วนของ Ranger อะคริลิกนะคะ สีเงินเพื่อให้ตัดกับตัวสกู๊ปทรงฟิตของเรานั่นเอง มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นทรงของ Raptor นะคะ เราจะใส่เป็นตัวฟอนต์ FORD ตัวสีดำและก็ตัดด้วยสีแดง ใส่ในส่วนของไฟ LED ให้กับลูกค้าทั้ง 3 ดวงเลย ในตัวชุดคอกของ Raptor นะคะ ตัวนี้เขาก็จะทำเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้า มาพร้อมกับตัวไฮไลท์เลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวกันชนหน้าเหล็กนะคะ จะเป็นของ Hamer เป็นรุ่นของ King Series ตัวนี้ก็จะมีห่วงลากจูงพร้อมยางกันกระแทกนะคะ ให้กับลูกค้าด้วย ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟในสเต็ปไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเข้ามาในตัวชุดแต่งของ Hamer ทั้งหมดเลยนะคะ ป้ายนะคะ ตัวนี้สามารถปรับกระดกได้นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวไฟของเรานะคะไมค์ก็จะทำงาน custom ขึ้นมาใหม่ ก็จะทำเป็นไฟหน้ามัสแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ จะใส่เป็นตัวครีบมัสแตง3ครีบพร้อมกับตัว Daylight นะคะ และใส่เป็นตัววงแหวนทรงกลม มาพร้อมกับตัว Daily Eye สีน้ำเงิน ในส่วนของ Daily Eye ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าวงแหวนก็เลือกได้เช่นกัน ในชุดงานของตัวนี้ยังไม่พอนะคะ เขายังมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว เป็นตัวเห็นหมุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นอะไรที่เข้ากันกับตัวชุดหน้าตัว Hamer มากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ จะมาพร้อมกับตัวยางออฟโรดนะคะ เป็นยางมอนเตอร์ AT3 ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 ลายแม็กของเขาก็จะมาเป็นลายแม็กมาเวลนะคะ เป็นตัวสีดำตัดด้วยสีแดง เป็นสไตล์ออฟโรดลุยได้ทุกสภาพผิวบนท้องถนนนะคะ ในส่วนของครอบโลโก้นะคะ เบ้ารองมือนะคะครอบฝาถังไม้ก็จะปิดให้กับลูกค้าเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย ใส่ในส่วนของตัวกันสาดนะคะ ทั้งสีด้านมาพร้อมกับราวหลังคาสีดำรถคันนี้ก็จะเน้นนะคะ ในสไตล์แบบว่าดุดุนะคะโหดโหดออกรถกับไม้เช่นเดิมนะคะ ไม้ก็จะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะคะ ทุกคันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกความหนาบางนะคะ ได้เลยสำหรับด้านหลังของเรานะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟท้ายแบบนี้เลย เพิ่มความออฟโรดนะคะ ดุดันให้กับตัวไฟนะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือปลายดาบ และก็ไฮไลท์เลยกล้องเข้ามาใกล้ๆนะคะ ไม้จะใส่เป็นตัวกล้องถอยนะคะ ซ่อนโลโก้นะคะ ใต้ฟอร์ดตัวนี้ให้กับลูกค้าด้วย จะแสดงผลบนหน้าจอเวลาเราถอยหลังนะคะ ก็คือเพิ่มความปลอดภัย มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander ตัวห่วงลากจูงใช้งานได้จริง มาพร้อมกับตัวบอลลากเรือนะคะบล็อกไฟทรงสปอร์ตนะคะ สีตัวนี้ก็เป็นไฟถอยไฟเบรกนะคะ ก็จะขึ้นให้หมดเลยสำหรับตัวเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ ทั้ง 4 จุดตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ก็จะเอาเข้าเซตเหมือนเดิมค่ะสำหรับกระบะฟอร์ดของเรานะคะ เขาจะสามารถนะคะบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตัน ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรนะคะ มาพร้อมกับ warranty รับประกันนะคะ อะไหล่ให้กับลูกค้า 3 ปีหรือว่า 100,000 โล มาพร้อมกับฟรีนะคะ คูปองค่าแรงเช็คระยะให้กับลูกค้าถึง 5 ครั้ง และก็บริการนะคะช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ ให้กับลูกค้าถึง 3 ปี บอกได้เลยนะคะ ในเรื่อง warranty รับประกันนะคะของเขาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็ในเรื่องสมรรถนะของเขาเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีโครงการนะคะกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ ก็โทรหามายได้เลยที่ 0892424073 นะคะ หรือว่าจะ add QR code Line ก็ได้นะคะ มายจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ด้านล่างให้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้มายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ